รายการหนึ่งถ้วยกาแฟ
ดิฉันคงต้องเรียนนะคะว่าดิฉันเองนั้นเป็นแฟนคลับตัวยงอะค่ะของท่านอาจารย์ดรสุกรีนะคะ แล้วทราบข่าวจากคุณณรงค์เองว่าวันนี้อาจารย์สุกรีท่านจะลงมาพบกับวงปล่อยแก่นะคะของจังหวัดภูเก็ตเราเป็นนักร้องค่ะรุ่น Golden Age ดิฉันคิดว่าอย่างนั้นนะคะเป็นรุ่นของผู้สูงวัยหน่อย แต่ว่าเป็นวงประสานเสียงค่ะขับร้องประสานเสียงนะคะ ดิฉันได้สอบถามท่านดรสุกรีค่ะท่านอาจารย์ดรสุกรีกับอาจารย์วีรศักดิ์ค่ะได้บอกว่า มูลนิธิของอาจารย์ดรสุกรีเนี่ยได้เลือกเฟ้นจังหวัดต่างๆทั่วประเทศไทยค่ะมี สิบสาม จังหวัดด้วยกันไปสร้างวง ขับร้องประสานเสียงปล่อยแก่เนี่ยค่ะ สิบสาม จังหวัดมาแล้วเนี่ยภูเก็ตถือได้ว่าเป็นจังหวัดที่น่าชื่นชมเป็นอย่างยิ่ง เพราะว่าผู้สูงวัยของเรานั้นพร้อมกันมาก เมื่อวานรู้สึกจะประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ท่าน หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ท่านนะคะ ถือได้ว่าเป็นนักร้องตัวอย่างค่ะว่ามีจำนวนนักร้องมากที่สุดของประเทศไทยก็ว่าได้ และนักร้องของเราก็น่ารักมากค่ะ มีตั้งแต่อายุเริ่มสตาร์ท หกสิบ ยันไปถึง แปดสิบห้า ปีนะคะ แต่ทุกคนคือแผ่นเสียงทองคำหมดนะคะ ตั้งใจร้องนะคะ แล้วก็แล้วก็ท่านอาจารย์วีรศักดิ์ก็เป็นเอ่อเป็นโค้ชค่ะ เป็นเทรนเนอร์ที่ดีมากเลย สอนไปแต่ละแต่ละช่วงนะคะ ของการขับร้องจนจนไพเราะมาก ดิฉันเองก็สนุกสนานไปด้วยนะคะ แล้วยังบอกบอกว่า คนสูงวัยของภูเก็ตของเรานั้นไม่ตกเทรนด์เลยค่ะ เขามี Golden Song นะคะ ของเราก็จะมี Golden Age สำหรับวงปล่อยแก่นี้ ก็ขอให้กำลังใจค่ะ แล้วก็ขอร่วมในกิจกรรมที่ดีงามอย่างนี้ เพื่อเป็นจิ๊กซอว์ตอบโจทย์ภูเก็ตที่จะเราจะขับเคลื่อนภูเก็ตไปสู่การเป็นเมืองศิลปะวัฒนธรรม ดนตรีกวีศิลป์พ่วงไปด้วยนะคะ
รายการหนึ่งถ้วยกาแฟ คุยกับณรงค์ชื่นนิรันดร์กับรายการหนึ่งถ้วยกาแฟ